บ้านยางลำงานอุโบสถลอยน้ำ ที่วัด ซ้ายไหนดีกว่า อ้าวคิดเหมือนกันด้วยออกแข้งพร้อมกัน ออกแข้งพร้อมกัน อ้าวขยับไว้น้ำมันเล็ก เดี๋ยวพี่จริงรอจังหวะ ฝ่ายไหนออกก่อนอ้าวนี่มาชิงจังหวะไอ้หนูตัวน้อยๆนี่อนาคตยอดมวยโอ้ มีกระตุกมีกระชากกระตุกให้เสียจังหวะ อ้าว จังหวะฝ่ายนี้มา ชิงจังหวะออกแข้งซะหน่อยมาแลกกันแลกกันได้เสียกันเลยเตะเตะเอ้าเดี๋ยวยิงซ้าย แนวมาเล็กซ้ายซ้ายมาซ้ายขวาบัง ซ้ายถีบซ้ายออกอ้าวแข้งเอาล็อกแขนตีเดี๋ยวยิงตีแล้วตั้งตีแล้วตั้งขา นี่ มันไม่ธรรมดาซะเลยครับ ไม่ธรรมดาซะแล้วเดี๋ยวยิงออกแข้งซ้ายเอ้าซ้าย จอมพระซ้ายจอมพระ เอ้าซ้ายประโคนชัยแดง เดี๋ยวไปจริงทีบเตะซ้าย เอ้าขยับขยับขยับเดี๋ยวไปจริง เอ้าซ้าย น้ำบอลเล็กยังครับยังหาจังหวะตอบโต้อยู่ประโคนชัยแดง ยังหาจังหวะตอบโต้ไม่ทัน เดี๋ยวไปจริงตี กดแขนตี เอ้านี่มันก็เบียดไปเบียดมาหมดยกก่อนสองยก
สงฆ์ และมาที่นารายทอง
ก็ลูกศิษย์ของปัญญาสุขลำ ดูต่อครับ ตามต่อเลยยกสามครึ่งทางครับมาถึงครึ่งทาง ประสานแข้งคิดบวกต่างฝ่ายต่างคิดบวกแลก แลกเลย รับอย่างเดียวไม่ได้ต้องแลกต้องโต้ ต้องออกก่อน ออกและออกให้ได้เข้ามาออกให้ชัดเจนออกให้ถึงเป้า อย่าเผลออย่าพลาดอย่าหลุดอย่าหลวมเดี๋ยวโดนโต้โดนคืน เดี๋ยวจริงเนี่ยวางซ้ายตลอดนะครับ น้ำมันเล็กก็พยายามจะโต้ด้วยซ้าย โต้เป็นเยอะเหมือนกัน ล็อกแล้วลากแล้วลากแล้วกดและตีครับยอดจริง ตีให้เข่าซ้าย น้ำมันเล็กแม่ บังและโต้เตะซ้าย โอ้ ทำไมเอ่ยครับ คิดไม่ได้ครับ รับเยอะเดี๋ยว ก็ช็อตได้ครับ เดี๋ยวจริงเดิน เดินบทเดินเบียดเดินย้ำเดินนวด 14 ธันวาคมยอดเพชรจริงจะเจอลีโอเกเกษตรที่งานของดี นะฮะเบอร์ปราศาสตร์ ที่อ่างเก็บน้ำสุวรรณภาวันนี้จะชนะหรือแพ้ก็ตามยอดเพชรจริงศรีเจ้าพระยาจะเดิมพันลีโอดีเกษตรอยากพบลีโอดีเกษตรตามเนพยักษ์โสหัสปีไม้พงศิริมงคลสุขน้ำ ตามต่อฮะยกสี่ ทางด้านของ น้ำมันเล็กแดงกับพิจิกน้ำเงิน โอ้ ความแข็งแรงแข็งแกร่ง เดี๋ยวเพชรจริงก็ เริ่มกดดันทีมด้วย ลูกศิษย์ของยอดเพชรเอก วางแข้งซ้าย ซ้ายเนี่ยออกซ้ายได้ดีครับยอดเพชรจริง น้ำมนต์เล็กก็พยายามรัดแขน ยังตีไม่ได้ครับวงในของน้ำมนต์เล็ก มวยจากพบเพชรสายยาแดง เนี่ยโอ้เตะซ้ายได้แรงครับยอดเพชรจริง เป็นมวยซ้ายที่เตะได้แรง ไหวไหม น้ำมนต์เล็กโอ้ พี่เลี้ยง อาจารย์เทียวอาจารย์เทียว อาจารย์บุญมีบอกยอมแล้วยอมแล้วครับยอมแล้ว มวยสู้ไม่ได้ครับวันนี้ เจอซ้ายหนักๆเลยครับน้ำมนต์เล็กวันนี้รับเยอะเลยครับรับซ้ายเยอะเลยอาจารย์บุญมีบอกพอแล้วลูกเอ้ย วันนี้เจอของหนัก เจอของหนัก วันที่14ครับยอดเพชรจริงจะเจอลีโอ ลีโอดีเกษตร